น่าโอเค ปิดไมค์ก่อนครับ ป้องปิดไมค์ก่อนโอเคครับ อ่า เดี๋ยวจะถามนะครับ วันนี้ การบ้าน การบ้านเมื่อกี้เชิดจ๋ามาบอกครูเมื่อกี้นี้นะครับ การบ้าน มีการบ้านอะไรบ้างเอ่ย อ้าว ใครทราบบ้างมีการบ้านอะไรบ้าง
มีสังคม
ภาษาอังกฤษ
อ่ะเอา
สังคมกับภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษก่อน
และก็
ไม่ใช่สังคมกับ
คอมพิวเตอร์ครู
สังคมกับวิทยาการคำนวณ
มีคอม
ฟิลเตอร์ฟิลเตอร์
สังคม
มือปิดหน่อย
อ่านสังคม
วิทยาอ่าภาษาอังกฤษ
อ่านหนังสือสังคม
หน้าไหนครับหน้าห้าใช่ไหม
เป็น
ใช่ค่ะ
หน้าห้าแบบฝึกหัดใช่ไหมครับ
อือฮึใช่ค่ะ
ใครที่ไม่ทันก็ดูอันนี้ตามนี้ทันนะฮะตามนี้ไว้นะ สังคมหน้าไหนสังคม
สังคมนี่ มีการบ้านสังคมด้วยเหรอ
มีเปล่า
ไม่มีนะครู
ไม่มีนะคะ
อ้าว
ก็คือไม่อ่านไง
ไม่มี
มีการบ้านอะไรอะสังคมอะ
ไม่อ่านไง
ไม่มี
อ๋อเหรอ
จบ
เหรอ
มีหรือไม่มี
มีไหม
มี
คนบอกมีก็บอกมาสิว่าการบ้านอะไรบอกมีอยู่นั่นแหละ
ไม่มีก็ไม่รู้ แต่น่าจะมีแหละ
เออ เฮ้ย ใจเย็นๆสิ เดี๋ยวครูถามเอง เองจะหัวร้อนทำไมเนี่ย
ครูวันนี้วันที่เท่าไหร่แล้ว
วันนี้วันที่หนึ่ง
วันนี้วันที่หนึ่งพรุ่งนี้วันที่สองพรุ่งนี้วันที่
หนึ่งมิถุนา อะแยะอะแยะพูดเยอะปิดไมค์เลย อ่า สังคมการบ้านอะไรครับ
ไม่รู้ครับ
อ้าว ไม่มี แสดงว่าไม่มีนะ ครูลบนะ
ครูก็ถามคนที่พิมพ์อยู่เดี๋ยวเขาบอกมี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 กันเนี่ย
ใครบอก
ใช่
วิทยา
มีให้มีให้อ่านอะไรก็ไม่รู้
ครูไม่ครูทำนมอยู่
อ้าว วิทยาการคำนวณ หน้าไหน
หน้า
หน้า
หน้าแปดหน้าแปด
แป ด นั้นเสมอ
แปดแปด
หน้าแปด
ครูผมจำสังคม
เจอกันได้แล้วค่ะ
ครูรังสรรค์ให้อ่านเอ่อไอเนี่ยของอะไรของเด็กอะ
สิทธิพิเศษเด็กเพื่อสิทธิเด็ก
เออ
ลืมแล้วสิทธิเด็ก
เด็กอะไรสักอย่างอะครู
อ้าว เงียบก่อนเงียบก่อน
สิทธิเด็ก นั่นแหละนั่นแหละสิทธิเด็กครู
น่าจะไม่รู้เดี๋ยวไปหาแป๊บนึง
ของร่างกายเราอะครู
เด็กติดเราด้วย
เรื่องของของร่างกายของเด็กอะไรสักอย่างอะครูจำไม่ได้แล้ว
สิทธิไม่ใช่ร่างกาย
อ๋อ สิทธิมนุษยชนใช่ไหม
ของ ที่เด็ก
สิทธิเด็ก อ่านใช่ไหม
อ๋อแชทมีแต่คนแชทกันอะครูมันแชทกันเขาแชทกันทำไม
ไหนไหน
คนคะหนูทำนมเสร็จเพิ่งกินนมไปโหเหลือน้อย
ใครอ่ะ
คุณค่ะ คุณเขาแชทค่ะ
คุณ
จบการบ้านเสร็จแล้วค่ะ
คุณอยู่ห้องครูนี่หว่า
ใช่ค่ะ
ไปออกไปเลย
เขาเขามาคนแรกของ
หนูก็อยู่ห้องครูค่ะ
ปสี่
ทำไมมันกระตุกอะ
ใครอยู่ห้องครู มีไหม
หนูหนูหนูค่ะหนูค่ะ
อ๋อ
หนูอยู่ห้องครูหนูอยู่ห้องครู
ครูชัดแต่ครูชัดบอกว่าครูชัดจะมา เป็นครูเป็นครูประจำชั้นป .สี่ ทับสาม
อ่าให้ครูแอนอยู่ครับภาษีสามอ่ะ
วัด
อ้าวดื้ออ้าวดื้อ
ดื้อดื้อ
จดเสร็จ
อ่าจดเสร็จยังการบ้าน
จดแล้วค่ะ
เจ็ดเก้าเจ็ด ในเล่มอ่าน ยังไม่เสร็จค่ะ
การ์ตูนนิวชโนบอกว่าครูปิดไมค์รัวๆเลย
ทำทั้งหมดแล้ว
อ่าบายบายบายใครจะไปก็เสร็จเสร็จแล้ว
ว่าเหลือแค่วิทยาศาสตร์เพียงค้างๆอยู่
ใครจะอยู่ก็อยู่นะครับ การบ้านวันนี้ไม่มีให้ครูสอนเหรอวันเนี้ย
ใช่แล้วหนูทำหมดแล้ว
ฮะ ไม่มีเหรอ
เรียนก็มีอยู่แต่ก็ยังไม่ได้ทำก็ให้เขา
อ่าอ่า พูดอะไรหวาน
ครูครับ ครูครับ
ครับ
คือไอตอนที่คุณครูภาษาอังกฤษเขา teacher จ๋าเขามาเขียนว่า เขียนว่าให้ให้ทำแบบฝึกหัดหน้าที่ห้า พร้อมวาดรูปในสมุดมันคืออะไรอะครับไออันที่บอกว่าวาดรูปในสมุดอะครับ
ใช่หนูก็งง
ใช่ครับ
เขาให้ตามงาน
ในใน
บางงานในนี้เหรอครับ
ในหน้าที่ห้าไงหน้าที่ห้าเขามีรูปหรือเปล่าแล้วก็วาดรูปในนั้นเลย
เขาเป้า
โอ้ยทำไมเสียงมันดังจังเลย <laughs> เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเปิดอีกแล้ว เปิดไมค์อีกแล้วเปิดไมค์แล้วก็เคาะโป้งปังโป้งปังเพื่ออะไร <laughs> เออ เสียงมันดัง ถ้าเปิดไมค์แล้วพูดอะครูจะไม่ว่าเลยนะ เปิดไมค์แล้วก็ร้องแง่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 เนี่ย <laughs> เดี๋ยวโดนดีดจากห้องไงเนี่ยโดนดีดจากห้องอะ
ไม่
อ่ากล้องกล้องกล้องจะลองใช่ไหม
เหมือนมีคนแกล้งครู
จดเสร็จยัง
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วครับ
ยังค่ะ
หนูก็ยังจะเปิดต่อ
เดี๋ยวครูแอนมานะ
ไม่เอา
อะไรนะครู
เดี๋ยวครูแอนมา
ครูหนูขอไปทำงานค้างก่อนนะ
ได้ไปเลยทำงานค้าง อ๋อมันไปจริงๆเว้ย
ครูหนูไปแล้วนะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
อันที่สองหมดแล้วอ่ะ
อ่า
แล้วแม่ก็บอกว่าไม่ได้ อย่าดินวันเดียวหมดคือ
หึ
แม่หนูพูดดินหรือกินหนูไม่รู้
กินอะไร
กินนมสดสองแก้วแล้ว
โอ้โห จะตัวตัวจะได้สูงไง
เฉพาะเนี่ยตัวหนูสูงนิดเดียวแต่อ้วนมาก
อย่ากินเยอะนะอยู่บ้านนะไม่งั้นตัวเราจะพอง
มาม่าเหรอ
กินมาม่าเยอะก็ไม่ดีนะครับผมร่วงนะ ผงชูรสเยอะ
ผมกินทุกเย็นแหละตอนเช้ากินข้าว
มีแต่ผงชูรส
น้องหนูกินนมแม่มันไม่ขาดมันขาดสารอาหารน้องหนู
ที่ครูเห็นนะที่เรามาโรงเรียนแล้วครูยืนสเกาทุกวันน่ะ ทุกคนน่ะจะต้องซื้อมาม่าก่อน แล้วก็มากินตอนเย็นก่อนเรียนพิเศษ ใช่ไหม
นะ
ไอ้พวกเรียน พวกคนเรียนพิเศษอ่ะจะชอบ
อ๋อหนูไม่เรียนพิเศษ
จะชอบมาสเกาแล้วก็ซื้อมาม่าไปกิน ทุกวันเลย
หนูไม่กิน หนูว่า
ได้กินแล้วครับ
เออ กินเยอะไม่ดีนะครับ
ปิดเสียงแล้วปิดก่อน
เออกิน
แต่ก่อนเลย
ไปไปเยอะแล้วนมหนูก็หมดเยอะ
แต่แต่แล้ว เกิดแต่แล้วเกิดวันไหนช่วง ช่วงไลฟ์ไลฟ์เรียนเร็วเร็วก็ ก็ต้องโกยอะครู
อืม
ลง นะ
ครับ
ลงนี่เครื่องให้หน่อยดิเป็นได้พี่จะได้ปะ
อะไรอ่ะ
สื่ออะ ปสี่
ลงสื่อในนี้เหรอ กล่อง
พี่เทพไม่มา
เหมือนแฟลชไดรฟ์มันพังว่าอันเนี้ย มันเสียบไม่ติด
อยากกินทุเรียนกวน
ทำไงให้ติดวะ
ก็ได้
เราอยากกินมะม่วงสุก
ด่วนเลยสองอัน
แคปเรียบร้อยแล้วครับครู
เคสนะเก็บ
ครูคะสองวิชา
เรื่องไอทีถึงไหน
หนูไม่ได้เรียนค่ะเพราะว่า
อะไรนะ
เรื่องไอทีถึงแล้ว
หนูเข้าไม่ได้
เหรอ
นี่ก็ความย่อยปะ เละ
อืม
ถึงแล้วเรียบร้อยแล้ว
ไม่ยุ้ยก็บอกทุกคนเลยใช่ไหม
ได้บอกพี่ด้วยว่าได้พี่ได้เงินจากไหน ได้ทางไหนโอนหรือว่าอะไร
อ้าวจดเสร็จยัง ทศรัตน์ ปิดเปิดเสียงทำไม กดปิดก็ปิดเลยไม่ต้องไม่ต้องเปิด อ่าใครจดเสร็จแล้วออกห้องนี้เลยก็ได้นะครับ
การ์ตูนกินมะม่วง โอ้โหเปรี้ยวปากเลย
กินทุเรียน
ตายแล้ว
อืม
เปรี้ยวปากเลย
อืม
มีเทวเงียบอยู่เลย
ครูคะสองวิชาหนูไม่ได้เรียนค่ะ ตอนเช้า
วิชาไหนครับ
หนูก็เลยจำไม่ได้
เรียนเรียนย้อนหลังก็ได้
วิชาภาษาไทย
เดี๋ยวครูประจำชั้นส่งลิงก์ไปให้นะครับ
เดี๋ยวครูแอนส่งลิงก์ให้ลูกพรุ่งนี้นะ
ถ้าเรียนไม่ทันสองสองคาบเช้าใช่ไหม
ทำไมมันโตเป็นผู้ใหญ่อย่างไรวะพวกนี้
อืม
มันก็ปสี่เนาะ ไอ้แบงค์มันตั้งกล้องไงว่าเอียง
แล้วคอก็เอียง โชว์ของเล่นกันใหญ่เลย
อืม ใครมาเต้นเนี่ย รู้สึกใช่ไหมมาเต้นอ่ะ
คนนี้ชื่ออะไรครับ
ไม่รู้สึกเลย ห้องห้อง
อ๋อ
ฟังเพลงตัวเอง
ทศรัตน์ออกไปก่อนไหมลูกออกไหมคะ ชอบนะ ที่ทำชอบของเพื่อน
อ่าจดการบ้านกัน จดการบ้านกันเสร็จหมดแล้วใช่ไหมครับ ทุกคนจดเสร็จแล้วใช่ไหม เดี๋ยวครูจะไปแล้วนะ ไม่มีอะไรจะถามใช่ไหมครับ ได้ยินเปล่า อ้าว <laughs> โอ้มเดี๋ยวหัวแตก แน่ เก็บไปเลย เล่นในบ้านไม่ได้นะ
เล่นทุกวันในบ้านฝึกเล่นท่า ไอ้แบบ เสียงใครก็ได้เนี่ย
โอเค ครูไปแล้วนะ ไม่มีอะไรจะถามอ่ะ
บายกู เดี๋ยวไปเติมจดการบ้านไว้ก่อน
บ๊ายบาย
ตอนนี้จะเหลือเก้าคนแล้ว